โอ้โห สวยมากค่ะ เห็ดน้ำผึ้งแบบไม่มีวงแหวนนะคะ โอ้ กอใหญ่ สวยมาก นี่ค่ะ ขาข้างในเป็นสีขาวนะคะ ไม่มีวงแหวนค่ะ ตรงหมวกมีขนบางๆค่ะ สวยมากค่ะ ส่วนอันนี้ยังเล็กอยู่ นี่กรอบเลย เล็กๆนี่ขาเขากรอบดีจัง โอ้โห โชคดีค่ะ หมานหมานหมาน อืม อืม สวยนะเนี่ย ตรงนี้ค่ะเยอะเลย เท่าหัวเข็มหมุดนะคะนี่ โอ้เยอะเยอะกอใหญ่เก็บไม่ได้นะคะ ยังเล็กเกิน อืม สวยมาก สวยมากค่ะ นี่เกิดอยู่กับ เห็นไหมใบสน ใบสนเต็มเลย โอ้ยไม่ได้ ดอกกำลังอ่อนๆเลย อืม เห็นอยู่ไกลๆนะคะ กอใหญ่มาก โน่นกอใหญ่มากเลยค่ะ เห็นหรือยัง นั่นค่ะ กอใหญ่ กอนี้สวยมากค่ะ สวยมากๆเลย แต่ว่าแสงไม่พอนะคะ นี่ สวยมาก อืม เขาแตกนะคะ ถ้าใช้งัดเอา แตกหมดเลย ต้องตัด อืม เนี่ยค่ะ ถ้างัดเอาเขาจะ แตกแบบนี้ เขามีความ แน่นค่ะ งัดแล้วเป็นแบบนี้ ต้องตัด อืม เยอะมาก อือหือ อัดแน่นเลย
จะมี จะมีใบสนติดเข้าไปด้วยเดี๋ยวค่อยไปคัดออกอีกที
อันนี้ เล็กหน่อยนะคะ แต่ก็เก็บได้นะ กำลังอ่อนๆ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้ก็ เขาก็จะแก่ไปนะ คิดว่าไม่มี ไม่มีคนมาเก็บค่ะตรงนี้ ไม่เอา อันนี้อ่อนมากค่ะ เล็กมากๆนะคะ ยังไม่เอานะอันนี้ วนกลับมาเอากอนี้ ตัดกองไว้นะคะ หมานหมานหมาน โอ้ย สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ มาเก็บอีกกองนึง นี่ โอ้ งัดทั้งกอออกมาก่อน นี่ โอ้ กอใหญ่ กอใหญ่สวยมากค่ะ อืม โอ้ย โชคดีจังเลย เย็นด้วย เย็นเจี๊ยบเลย โอ้ย สุดเอื้อม อืม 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 โอ้ กอใหญ่ กอใหญ่มากค่ะ แต่เกือบเกือบเน่าแล้วนะคะ ดอกยังกินได้อยู่แต่โคน โคนเกือบเน่าค่ะ เพราะเขาอยู่ใต้ขอนนี่ค่ะ นี่เดี๋ยวตัดโคนออก แต่ดอกสวยค่ะ ดอกสวย เก็บกอนี้ เก็บกอนี้ไม่ได้กดวิดีโอ โอ้ย นี่ค่ะ ดึงออกมาแล้วนะคะ จากกอนี้เนี่ย โอ้เวรกรรมไม่ได้กด อืม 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 อันนี้ก็ ดอกใหญ่มากเลย โอ้ เนี่ย